ติดเศษผ้าบน ภาพผ้าให้สวยงาม ติดเต็มเลย ถ่ายรูปกับคู่กับผลงานตัวเองหน่อยครับ อ้าว ชู ผลงานศิลปะ ยิ้มด้วย กิจกรรมก็คือติดเศษผ้าบน ภาพผ้าให้สวยงาม นี่คือผลงานของเด็กชายเจนิน ติดเต็มเลย ถ่ายรูปกับคู่กับผลงานตัวเองหน่อยครับ อ้าว ชู ผลงานศิลปะ ยิ้มด้วย เยี่ยมมาก เย้ นี้เจนินมีการบ้าน
เอาอันนี้
กิจกรรมก็คือติดเศษผ้าบน ภาพผ้าให้สวยงาม นี่คือผลงานของเด็กชายเจนิน ติดเต็มเลย ถ่ายรูปกับคู่กับผลงานตัวเองหน่อยครับ อ้าว ชูผลงานศิลปะ ยิ้มด้วย เยี่ยมมาก เย้